สายพยอลมตาล ขันสำเนียงบ่หวาน พระคุณท่านอย่าเป่า นาย เสียงนี้แม่นล้านสาย ของคุณยายแต่เขาเล่าห้องกองละมุนนา ข้านิ่งหาแต่ว่าอุ่น ย้อนความคุณมาทับนอนตกอับละทมสวงย้อนห่วงน้ำอ้วนมือ บาทำเสียจนเกี้ยงเสียงปะโคมแฟนจม โอ้ยมันบ่แมนดอกยายผม หลั่นบ่เคยเลื่อนเดือคือเว้าแต่เรามา เฮียนยังนอนอยู่ลา แห่งไงใจเหงา ขั้วหาสาวบ่มีสอนบ่อนเฮือนบ่ทันเปื่อน อายุเพียนแพงตั้งหวังน้ำคำเนียนตัวบ่มีเงินเมินสาวบ่มองแต่พองปล่อยก้อยห่างให้วางเวร บ่มีเงินเพิ่นว่าเก เบิดเสน่ห์ความมักเคยอกหักย้อนยิงลวงหลอกมุมลุ่มลิง ต่างกะยินย่อมด้วยถวยชีวาตั้งต่อ หักกันอยู่แต่หากว่าบ่พอเดียวเขาเอาเงินหนอหมื่นลอ ไปน้ำจอยปล่อยพี่ชายเดินออ โอ้ย หนอแฟน
พอมันถึงวันนี้มหาชัยวันแมน สาวน้ำมือนับแสนตั้งก็ไหลลังเข่าโฮมเต่าอ่างพะลง เป็นจะได้อมาตย์วรพงศ์ การที่พวกเจ้าไปตีของหล่องเป่าหาสาวสวยสาวงามเขามาประกวดมีเขามากันแนวบรทัน
พระองค์พระเจ้าค่ะ ตอนนี้สาวสวยสาวงาม มารออยู่หน้าทองพระโลงแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์
รอสาเหตุอย่างอยู่ล่ะเรียกพวกเขาเข้ามากันเร็ว
เชิญพระองค์เลยพระเจ้า
เอาละสาวสวยสาวงามที่มาประกวดอยู่หนาพระองค์เขามาในเวียงในวังเลยมา
เดี๋ยว กูบอกแป๊บนึงนะคะ
เร็ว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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมีชื่อเสียงเรียงนามมาจากไหนเนาะครับ
หนูชื่อมัสกาตรีค่ะ
มัสกราตี
ใช่ค่ะ
นามสกุลล่ะครับ
มีเงินค่ะ
อุ้ย รวยแน่นอนใช่ไหม
นี่ไงรวยมากด้วย
โอ้โห200หน่อย เอาคนต่อไปมาครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับชื่อว่าจังไหนเนาะครับ
สื่อเพ่นนภาจ้า
โอ้ยสาวอีสานสาวอุดรเพ็ญนภา นามสกุลล่ะครับ
โหนหลี
นี่ร้อน
โหนหลี
ไอ้นี่ร้อน
มันบ่โหลนมันมีหมออ้อยอยู่
นี่ยังหมออ้อย ตาหมออีต้นเนาะ คนนี้มีชีวิตชีว่าบ่คือ
สวัสดีจ้า
เห็นมาย้อนคือเถอะ สวัสดีครับชื่อว่าจังไหนเนาะครับ
นวลชวีจ้า
นวลชวีนามสกุลล่ะครับ
หานมโหรี
นี่มโหฬาร
ถูกต้อง ใจก็ถึงใจแท้
คนนี้ต้องถึงใจองค์ชายแน่นอน เอาคนต่อไปครับมาเร็ว
โอ้ย
คนนี้มาคือแม่พ่มบาทเนาะ
โอ้ยหัวแม่ไม่ยังอยู่นี่นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่อว่าจังไหนเนาะครับ
ทองดำค่ะ
ทองดำมีเอฟเฟกต์ด้วย นามสกุลล่ะครับ
กะลีดองค่ะ
โอ้คนนี้ต้องมาจากซ่องแน่นอน เอาไป เอาคนต่อไปมาครับเร็วเร็วเร็ว
กอลีมาเร็ว
มาเร็ว
แม่มันยังนอกบ้าน สวัสดีค่ะ
คนนี้อวบอันเสียเหลือเกิน
พอดีสิมาบอกว่าบริมาประกวดค่ะมาเบิง
เอา
อะไรมึงยังมาหาแม่มึงติ
เพิ่นเอิญเนาะ
แต่ว่าเบอร์แล้ว เอาละให้สาวสวยสาวงามทุกคนแสดงความสามารถ แสดงท่าทางมีท่าดีที่เด็ดงัดเอาไม้องค์ชายเบิ่งเลยปะ อย่าลืมนะคะแนนอยู่ที่ลีลานะ
โสดไหมผู้ชายนานหรือเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้เบาเมียเพ้อบ่เอาเด้อบาปกรรมสินอกใจเมียเจ้าเด้ออย่าทำมันสิเป็นเวรกรรมคนสิว่านิล ทา
หล่อสำใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกถ้าอายมีพัญญาเล่นสู้พวกเขาเมียอายสินำมาบ่เอาพวกไผให้เป็นเป้าสายตาเชิญอายไป นะเด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมี แฟนบ่เอาเด้ออาย
อย่ามาเลยมาเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่แล้ว ลับล่อล่อน้องละว่ามันเชิญอย่ามาคบสอนมันไม่ได้อายเอ๋ยอยากได้อีหลีปั๊มมาเลยสิทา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 ได้ เฝ้าไปป่าเมียมา
ขึ้นเลิศแท้
ละ
ฮะ
อันนั้นเลิศอันนี้คือตะยานแท้
องค์ชายชุดดำเดาเลิศเลิศ
เลิศ
ว่านี่เขาเป็นตายานเลย
ไก่ยังวะ
ตาเลียตาเซินไปเด้
ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจมาใจมาลับลับล่อล่อน้องละว่ามันใจอย่ามาขอบสอดมันบ่นี่อายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 ได้ เอ้ยเฝ้าไปป่าเมียมา
อย่าหาทำจังสี พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี หากอีหลีบ่มีคนเว้าว่าแค่ป่าเมียมากันยินดีคบอายได้แท้ แม่ละบ่น้องสิกาเห็นบ่ละคำขอเอาไว้ถ้าอายมีใจให้ทำมาทำที่เธอ ป่าเมียมาเลยอย่ารอสา เฝ้าป่าเมียมา โลดเด้อเด้ออาย
เอาละ ต่อไปเป็นการประกาศผลคนที่เข้า ขานชนะเลิศ
โอ้ยสิว่าไทยก็ว่าแล้วก็ว่าแล้วใช่
คนที่เข้ารอบมีหนึ่งเดียวเท่านั้น
คนเดียว
คนที่ไม่ผ่านเข้ารอบกลับบ้านไปเลยนะ
อ้าว
กลับบ่กลับก็อย่ามาแต่ง
คนที่เข้ารอบก็คือ
คือ
เทมเทม เทมเทมเทม
นางสาวมัจกราตีมีเงิน มาแล้วคนนี้แน่นอน
เย้คอยบ้าแล้วเจ้าต้องได้เย้เจ้าต้องได้
โอ้ยล่ะเอ้ยเย่ก็บ่ค่อยสิสงสัยเท่าใดดอกล่ะ
ฮะ
กลับบ้านไปซุ่มเฮียนเนาะถิ่มเลยได้อล่ะเออ
เอาสุมเฮียนถิ่มเลยเปล่า
ซุ่มถิ่มบ่เลย
เอา คือวุ่นวายแต่ปะเฮาเมื่อบอกแม่เฮาไปทั้งเมแยกไปกับมัน
เร็วๆเด้อล่ะเด้อ
เอายัง
บ่ต้องจ้องหยังไว้จักยังซุ่มถิ่มเบิดเลย
ชุดดำเบ้าดูกระมูนี่ เชิญถอดพระเนตรเลยพะยะค่ะเสด็จผี
นี่คือผู้หญิงเดียวของเขารอบแม่นบ่
คนนี้ละพะยะค่ะ เหมาะสมที่สุดเลยอ่ะพะยะค่ะ
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะองค์ชาย
แม่เจ้าซื้ออย่างล่ะคุณ
หนูชื่อมัสกาตรีค่ะ
มัสกาตี
แมนค่ะองค์ชาย
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ เมื่อนี้สุนทรขออนุญาตเลือกเนื้อคู่เด้อพระเจ้าค่ะ
เลือกดีๆเบิ่งคักๆตัดสินใจให้ดีเด้อลูกเด้อ
สุนทรแนมเบิ่งแล้ว ยังบ่สวง ในดวงจิตขอเบิ่งนางเพียง นิดก่อนสิเอาเข้ามาสอน
ดูเยอะๆก็ได้ค่ะองค์ชายค่ะ
คุณมาสกาตี
ค่ะ
คือจังสีดอ ตัวของสุนทรเนี่ยอยากให้คุณมาสกาตีเนี่ยลองยางให้สุนทรเบิ่งจากบาทกันนะ
ยางเดินที่แปลว่ายางที่แปลว่าเดินนี่บอกคะ
แม่นแล้วคุณมาสกาตี
โอ้ย องค์ชายมาสกาตีอ่ะได้ที่หนึ่งเลยนะคะองค์ชาย
การที่เลือกเนื้อคู่มันต้องเบิ่งลักษณะการย่างการไปการมากคือกันพี่น้องเอ้ย
อายยยยยขึ้นมาก่อน อย่างมาพี่
เป็นจังไหนคะองค์ชาย รักมักชอบมัสกาตีจังหน่อยบ่ล่ะคะ
เมื่อกี้คุณมาสกาตีเนี่ยลองยางเราแม่นบ่
ยางแล้วค่ะ
คุณมาสกาตี
ค่ะ
ล่องยับมาไกลๆสุนทรเบิ่งกันนะ ฟังเด้อคุณมาสกาตีเด้อสุนทรสิเว้าสู่ฟัง หญิงตกขาบาดกวงตีนควงธรณีเพิ่นว่ายิ่งอับปีแม่นเมาเข้ามาสอน คุณมาสกาตี
ค่ะ
ตัวของเรานี่บ่มักบ่ชอบ แล้วก็บ่เอาพอให้คุณมาสกาตีนี่มาแต่ใสกลับไปทางนั้นให้เจ้ากลับบ้านของเจ้าไปซะ
โอ้ องค์ชาย ว่าวจังว่าวนี่องค์ชายบ่เอามาสกาตีบ่คะ
บ่มักแล้วก็บ่เอาพอ
บ่มักเราก็บ่เอาพร้อม องค์ชาย
ว่าจะไหน
เอาก็เอาเป็นอย่างอาย เอา ก็เอาเป็นอย่างอาย คือสิตายเทนอ พี่
บ่ตายดอกแต่บ่ว่าบ่เอา
บอนหนูหนูพี่พี่ บอนมันสวดจำเบิ่มสิยอเพิ่มพี่ผู้ดี
บ่ต้องมายั่วเราหรอก จังใดเราก็บ่เอาดอก
องค์ชายคะ พี่สิมักทางไง เหลือองค์ชายมักทางควง นอนตะแค ตาแข็งกะแล
จ้างเขาเบา บ่เอาดอกเนาะแม่เนาะ
หรือมักแง่หลอดหู
คนนี้ยังมือไว้เถอะ
หรือมักปูลากะ ตามใจอ้ายผู้สิทำ
ผู้ใดเสียเอาก็เอาโลด
หรือว่าองค์ชายจะชอบทานี่นะ หรือมักสร้างสี เงียบเงียบเงียบ
ผ้าไหมล่าสัตว์ ลา
ล่าชุด
โอ้สร้างก็เป็นสัตว์นั่นแหละ
หรือมักไก่นะจิกงอนจิกงอนจิกงอน
คอยว่าอยาก คอยก็บ่อยากได้เมียแท้
จิกงอนนะคะองค์ชาย
คนอีหยังมาหนาเมื่อนเถอะ
สนมเหละ ซอยองค์ไส้ด้วยสนมเหละ
บอกให้กลับบ้านก็คือบอกกลับ
บ่อยากได้อ่ะ เอาเลย
นางสินอนทางง่ายให้องค์ชายเป็นคน
ซอยซอย บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
เทิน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 
นี่
เละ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 
เทินนะคะองค์ชาย โอ๊ยบ่ต้องเว้าอีผู้ให้ หนี หุ่น ลำคาญ
เอาไหม คือว่าเสียเอาเมีย
เอา ว่ามันไม่อยากได้เมียบ่ได้แท้บ่ได้เว้าเลย
องค์ชาย องค์ชายน่ะ จะเอามันสกาตีบ่ล่ะคะ
ตัวเขา
ว่าหอดปานนี้แล้วสิเอาบ่คะองค์ชาย
ฟังตัวของเราสิเบาเด้อนี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วจะบอก ให้เจ้านี่กลับบ้านไปซะคุณแม่สกาตี
กลับบ้าน
แม่นแล้ว
คำก็กลับบ้านสองคำก็กลับบ้าน
ให้
ว่าวเจ้าว่าวนี่องค์ชายเบาบ่
ถามอีแม่ก่อนให้เอาบ่แม่
เอา
บ่เอา
อุ้ย
สิมาเอาอย่างยางอยู่นี่ถ้วยแตกอยู่วัดพุ่นแม่
สมมุติค่ะคุณแม่
อีหลีก็บ่เอาอีแม่ว่ะ
ได้
กลับบ้านไป
ขั นอีแม่จ๋าบ่เอาแล้วก็
เออ
องค์ชายบ่เอาแล้วก็
บ่เอา
มัสกาตีขออย่างเจ้ายางได้บ่ล่ะค่ะองค์ชายค่ะ
ขออย่างละมัสกาตี
มัสกาตีเนี่ยก็ขอ
ขอเขาขอน้ำ
ไปหำแน่ ฟิบแข็งมาก
ซ้ำนี่ก็เอาเนาะ
สนม นี่อมาตย์ หมดในเมืองในวังเนี่ยมีผู้หญิงคนนี้คนเดียวเหรอฮะ
สนม
เพคะ
คือจังเหลียวเห็นผู้หญิงอยู่หน้าเวียงหน้าวังอีกสองคนนี้
โอ้ย
เอิ้นเพิ่นเข้ามาเบิ่งกันนะสนม
กอลิกอลิกอลิมานี่แล้ว
มาเร็วกะลิเร็ว
สิหาคู่ขมันคู่ข้อง สิหาสีพันยาคือหายากแท้
สวัสดีวันพระ
แม่นยังระบาด
หม่อมฉันว่าแล้วว่าองค์ชายใจได้ก็ต้องเรียกหม่อมฉัน แต่ว่าหม่อมฉันเนี่ยบอกกล้าพูดออกมา
สนมเข้ามาแล้วบ่
มาแล้วไหมคะ
โอ้ฝ่ามีตา แผ่นดินเป็นพยาน และแล้วทุกคนก็ได้รู้ว่าลำเลียงนี้ผู้ใดเป็นนางเอก
ว้าย
หวังว่าผู้หญิงคนนั้นคือสิบ่คือ ผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ก็สิบ่คือผู้หญิงคนนั้น เราอยากเห็นหน้าค่าตาเธอซะเหลือเกิน
องค์ชายเพคะ หันหน้ามาสบตาเพคะ
ฟังแต่เสียงก็เป็นตะบู
หันมาสวนลินเลยเพคะหันมาเลยเพคะ
มึงเอ้ย องค์ชายเลยที่เป็นบาทพยักดอกนี้ พี่เป็นตะขี้เลียดเท่านี้เลย
โอ้ย เมาอยู่นี่โมเมนเจ้านี่เลยนี่
บ่เป็นหม่อมฉันติไปคะ
คนที่ยังยุ่งข้างเจ้าแหม่
คนที่นั่งอยู่กลางหม่อมฉัน
เอิญเป็นเขามาบ่แม่นเจ้า
น้องสาวบ่ไปคะ
มันก็มีเอิญมาเนี่ยมันก็เบิ่งสารรูปจากคนอีหา
แม่นแล้ว
บ่บอกแต่ที่แรกบอกเขายัง
ผู้ใดล่ะบอกให้มา
เนี่ยบาดยาง
แวว
ว้าย เสียงไปอะไร
แจ๊กเสียงคอยนี่แหละ
เอ้า เจ้ามาเสียงไงแท้ใช่ไหมนี่
เป็นผู้ชายครับ
เอ้าคือเป็นผู้ชายบางอย่างคือเป็นไม่ยิ่งอยู่อยากเอาเมียหรอบ่
อยากได้ทรงซอครับผม แววละไปบอกน้ำองค์ชายเนี่ยไปละองค์ชายอยากบอกน้ำ
เอ้ยมันสิคือบ่ละเอ้ย
เฮ้ยบ่คือจังไหนเลี้ยงผู้ชายเดี๋ยวบ่เคยพายันจักเถีย
เออ
ย่างเข้าไปใกล้ๆเด้อล่ะเด้อเดมือไปกำยอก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 
กำยังยอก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 อย่างนี้เลย
เขาทักทายแบบฝรั่งเขาเดมือ shake hand เนี่ยบ่หูจัก
โอ้ย
โอ้ใครอยู่กัน
ไปล่ะไปว่าน้ำองค์ชายในล่ะไป
เข้าไปเลยบ่เอ้ย
เอาไปสวัสดีเพิ่นงามๆคือใหญ่พระเหตุว่าหันละไป
เปิดมาแล้วเริ่ม
มึงบอกแม่แม่อย่างนี้แหละ
เป็นอย่าง
โอ้ยบอกว่ามาหาองค์ชายสนอก
มึงก็บอกดีๆนะเป็นยังอยู่ดี
ย่านบ่ได้ยินเนาะ
เออ
เอาละเอียด
สวัสดีค่ะองค์ชาย
สวัสดีครับคุณ นี่ล่ะผู้หญิงคนนี้ล่ะ ที่ห้องมองไว้ คนเอียงมาผู้โจผู้งามแท้
งามอีหลีองค์ไซ
เบิ่งกิริยาท่าอย่าง สวยสดงดงามเดี๋ยวสุนซ้อน สิลองเบาลองจ่าเบิ่งลองจีบเบิ่งกันนะ พอแต่มาพอ หัวใจสั่น เอ็นไหว ลูกสาวไผ่ละคนงามบ้านอยู่ใสนอน้อง มีคนจองแล้วยังว่างในหัวใจบอกอ้ายเน่ ลานางเอ้ยถ้าบ่มีคู่สอนโตอ้ายอยากห่วมเฮียง มองแบบอย่างเกียงเกียง พี่หลงหัก แต่แนมเห็น วาสนาพาเฮามาพบกันในวันนี้ ถ้าบ่มีคู่สอน พี่นี่อยากเคียงหมอน น้ำเจ้าสิได้บ่ ตัวพี่ชายมา พบพ่อ สิขอเกี่ยวหม่อมพนาง โอ้ย คนงาม อาดคนอีหยังมาผู้เจ้าผู้งามแท้ คือจังสีดอกคุณตัวของเราเนี่ยอยากจะถามเจ้านะว่าเจ้าซื้อหยังอยู่บ้านใดเมืองใดล่ะคุณ
นางทั้งมองทั้งยิ้ม ลิ้มพับปางประสานตอบพอได้เป็นเงียนแก่เชิงสู้หมู่ผู้ใส
คนอีหยังมาเว้ามวนแท้
น้องหากเนาอยู่ใจใช้ทินดินแฝงส่วนบิดามารดาแม่นบ่มีนำบาน น้ำมาก่อนของน้องแววตานางนั้นเป็นเสือ
คือแววตา
ถ้าแต่น้องใหญ่ขึ้นแฟนสู้กับบ่มี
อีหลีบอกแววตา
ดีเพคะ ส่วนว่ากำไฟอายมีน้ำเสือชั้นใด โปรดจงไขว่าจาต่ออีนางเบิ่งดูอาย ชายเอ่ยชายให้บอกบางที่นางจะถามไทย น้องอยากหัวจังคอยถาม
ถามมาโลด
เห็นชายงามน้องจังเว้า ขอเชิญอายนั่นว่ามา คุณพี่เอ๋ย
คือจากสีดอกแววตา ตัวของพี่เนี่ย คือองค์ชายสุนทร ซึ่งเป็นราชโอรสของเสด็จพ่อเสด็จแม่อยู่เมืองแสนวีแห่งนี้ มื่อนี้พี่สุนทรเป็นมือสันวันดี มือพี่เสด็จพ่อเสด็จแม่ ได้จัดงานให้สุนทรได้หาคู่หมั่นคู่ครอง
และ
พี่สุนทร ได้ถึกตาถึกใจกับแววตาสะดอก แววตา พี่สุนทรแม่พ่อแววตาพี่สุนทรก็เกิดหลงหัก หลงมักแววตาแสนแววตา แววตาหักพี่บ่
องค์ชายเอ๋ย แววตาเปรียบคือกาดำน้อยต่อยต่ำเพียงดิน
แววตา
บ่อาจเทียมหงทองผู้ยศสูงเพียงฟ้าคือองค์ชายดอกเพคะ
แววตา แววตาจะบอกแบบนั้น แม่นแววตาสิเป็นกาเป็นยังกระตามสร้าง พี่สุนทรได้หักแล้ว จังใดพี่สุนทรก็หัก คือจังสีดอกแววตา พี่สุนทรนี่บ่มีอย่างให้นอกจากแหวนธรรมวงศ์มูลพ่อ พี่ขอมอบให้เจ้าสวมนิ้วมอมพระนาง นี่คือคำมั่นสัญญาที่พี่สุนทรเนี่ยได้มอบให้แววตา ขอแววตาตอบตกลงหักพี่สุนทร แววตาหักพี่สุนทรบ่
โอเคค่ะ
อิหลีบ่แววตา
อีเพคะ
พี่สุนทรขอสัญญาว่าพี่สุนทรเนี่ยสิหักแววตาจนหอดมือมึงตายเด้อแววตาเด้อ
แอม องค์ชาย องค์ชาย
องค์ชายเพคะ
แม่นหยัง
องค์ชายพระเจ้าค่ะ
แววตา
ต่อหน้าพระพักตร์ทั้งสองนี้พระเจ้าข้าองค์ชาย
หม่อมฉันลืมข้าว เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ สุนทรพ่อคู่มันคู่ข้องของสุนทรแล้วพระเจ้าค่ะ
ในเมื่อเจ้าพ่อคู่คอง นางชื่อว่าจังใดล่ะลูก
ผู้ยิ่งที่สุนทรเลือกนี่ก็คือแววตาพระเจ้าค่ะ
ชื่อว่าแววตา
พระเจ้าค่ะ
หน้าตาก็สดสวยงดงาม กิริยาก็นอบน้อมถ่อมตัว ลูกแม่เอ๋ย เหมาะสมแล้วที่เจ้าเรียกเป็นคู่ครองของเจ้า พ่อกับแม่พอใจน้ำเจ้าลูก
นี่แหละสุนทรเอ๋ย ในเมื่อเจ้าได้พ่อกูครองแล้ว พ่อเองก็ดีใจนำ และพ่อยินดี ที่จะจัดงานอภิเษกสมรสให้แก่เจ้ากับแววตาอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมทั้งยกราชบัลลังก์
ดีใจบ่แววตา
นครเมืองแสนหวีแห่งนี้ ให้เจ้าขึ้นครอบครองแทนพ่อ ขอให้ลูกทั้งสองครองรักอย่างมีความสุข จงเจริญเจริญเด้อลูกเด้อ
ขอบพระทัยพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ดีใจบ่
ชัยโย ชัยโย ชัยโย
เอาละค่ะพี่น้องนิทานลำเลืองสองแก้วกำพร้าก็ได้จบอวสานลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะกราบนมัสการ